ภาพประตูมิติที่ห้า ที่ถ่ายได้ที่หลังศาลาสวดมนต์ ที่ผ่านมานี้ เมื่อเราซูมเข้า เราก็จะเห็นสีสันของประตูมิติ ที่ชัดเจนขึ้น และถ้าเราสังเกตเห็นว่า ลักษณะของประตูมิตินั้นเปลี่ยนไปของรูปร่างภายใน ถ้าเราสังเกตขอบสีตามเส้นรอยปะที่ครูทำให้ดู จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ดังที่องค์เทพพระศิวะ ท่านเคยบอกไว้ว่าประตูมิติที่ห้าจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม และมีสีออกม่วง และวันเวลาที่ถ่ายภาพคือวันที่หก เดือนมกราคม ปีสองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีและนี่คือวิดีโอที่สามารถอัดไว้ได้ในช่วงเวลาวันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที เมื่อเราซูมเข้าจะสังเกตเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงคือการเคลื่อนตัวไปมาของลำแสงนี่ประตูมิติที่ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ นี่ไม่ใช่ยานมนุษย์ต่างดาว แต่นี่คือประตูมิติที่ห้าที่ท่านนั้นได้แสดงให้เราได้ดูและนี่คือภาพที่ถ่ายไว้ในช่วงเวลาที่ไม่ต่างกันในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีและช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีความแตกต่างของดวงจุดประตูมิตินั่นมีการเคลื่อนตัวจากภูเขาที่สูงขึ้นตามภาพที่ครูได้ทำวงกลมสีแดงให้เราดูมนุษย์ต่างดาวแทรกที่ดวงตาในวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ ในขณะไลฟ์สด ท่านจักรพรรดิมุตโตพัสแห่งมิติที่แปดที่แปด
เมื่อเราฝึกเส้นทางนี้ฝึกแบบนี้เราสบายใจ นั่นแหละมันคือจบเลย ต่อให้ตำราบอกว่าอย่างนี้คือใช่อย่างนี้คือถูกต้องแต่ถ้าเราฝึกแล้วเรารู้สึกลำบากเราไม่มีความสุขเรารู้สึกว่ามันไปยากเชื่อมต่อไม่ได้มันมีกฎเกณฑ์เยอะแล้วเราแล้วสุดท้ายแล้วแต่ตำราบอกว่าใช่แล้วเราจะเชื่อตำราหรือเราจะเชื่อความรู้สึกของตัวเองอันนี้ตัววัดคือสำคัญคำตอบครูสอนเสมอว่าไม่ได้อยู่ในตำราไม่ได้อยู่ในคัมภีร์หรือตำราที่ท่านบอกตำราและคัมภีร์ท่านเป็นเพียงแค่องค์ความรู้ไกด์นำให้เราหาหนทางของเราที่ถูกกับใจเราที่สุดคำตอบที่แท้จริงมันคือตัวเราต่างหากเล่าว่าเราฝึกแล้วเรามีความสุขหรือไม่แต่ไม่ใช่ฝึกแล้วเกิดความยากลำบากเกิดข้อกฎเกณฑ์มากมายจนทำให้เรานั้นไปต่อไม่ได้ทำให้เราติดกับดักของเพียงแค่คำว่าตำราจงตื่นรู้เถิดท่านทั้งหลาย ถ้าเราอยากจะฟังเสียงคลื่นอัลฟาเสียงอะไรแบบนั้นถ้าเราฟังแล้วมีความสุขเราก็ทำได้ คลื่นก็ทำให้เราเป็นสมาธิได้ทั้งหมดแต่อย่างที่ครูบอกอะว่า บทพุทธมนต์จักรพรรดิเนี่ย คือ advance ไม่ใช่อนุบาล การฟังเสียงคลื่นเสียงอะไรทุกอย่างนั้นคือการฝึกแบบอนุบาล แต่ถ้าเราต้องการฝึกแบบ advance ใช้จักรพรรดิเลยพลังของจักรพรรดินี่คือรวมกำลังของ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์องค์เทพทุกพระองค์องค์เทพพระศิวะทั้งหมด เข้ามาในบทพุทธมนต์จักรพรรดิเลย เราจะเอาอะไร เราจะไป advance หรือไปอนุบาล ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดลมหายใจหรือฟังเสียงสิ่งอัลฟาหรืออย่างที่เราบอกอ่ะ มันเป็นการที่ใช้กำลังของเราแล้วก็ฟังแค่เสียงคลื่นนั้นเฉยๆแต่แต่เขาเรียกว่าอานุภาพของพลังของคลื่นน่ะไม่ได้มีมากเท่ากับบทพุทธมนต์จักรพรรดิ บทพุทธมนต์จักรพรรดิเนี่ยคือมหาศาลมากครูจะบอกเลย